สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินเลย พลังงานของชาวธาตุดินนะกับหัวข้อของคำว่าคิดถึง คิดถึงอะไร คิดถึงอะไร คือคนคิดถึงคนรักเก่าจังเลย เขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาลืมเราแล้วหรือยังเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่คุณอยากรู้คำว่าคิดถึงจากคนรักเก่า ซึ่งคุณไม่ได้เรียกร้องว่าจะต้องกลับมารักกันเนาะ แต่คุณอยากรู้ว่าพอมันผ่านไปแล้วเนี่ย เขายังคงจดจำตัวเราได้บ้างไหม ยังมีมุมของความคิดถึง หรือว่าคิดกับเราแบบไหนวันนี้ค่ะ random นี้จะตอบโจทย์ให้กับชาวธาตุดินเลยนะ เจ้าของพลังงาน random หัวข้อนี้นะคะ คือชาวธาตุดินที่ประกอบไปด้วย ราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ลัคนามังกร ลัคนาพฤษภ ลัคนากันย์ สามารถชื่นชม ชื่นชอบ และฟังคลิปพลังงาน random นี้ไปด้วยกันนะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูก่อนว่าคนรักเก่าของคุณราศีอะไรนะคะ ค่อยๆทบทวนนะคะ เป็นตัวแทนหยิบให้เป็นพลังงานราศีนะ แล้วก็เสริมด้วยความเป็นนักษัตรที่ชี้ชัดลงไปให้เป็นตัวเขามากขึ้นนะคะ อ่ะ ถ้าโชคชะตานำพาให้คุณเจอพลังงานในแรนดอมนี้อาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่โชคชะตาอยากจะสื่อกับคุณว่า ฟังเถอะแล้วอาจจะมีอะไรนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ในตำแหน่งของราศีแฟนของคุณนะคะ น่าจะเป็นกลุ่มคนนะคะที่อยู่ในกลุ่มของ เป็นกลุ่มของราศีเมถุนตุลกุมนะคะ เป็นพลังงานราศีเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งราศีนะคะ เป็นกลุ่มราศี เมษสิงห์ธนูค่ะแฟนของคุณอาจจะอยู่ใน 6 ราศีนี้ก็ได้ เสริมนักษัตรเข้าไปให้เป็นประจักษ์โอ้น่าจะจบกันไม่สวยเนาะ นักษัตรที่เข้ามานะคะ เป็นนักษัตรมะเสงมะเมีย ขานเถาะมะแมกุลนะคะ นี่คือพลังงานนะ นั่นหมายความว่า ความเป็น The Lover ของคุณในอดีตที่เคยเป็นคนรักกัน มันเคยวาดฝันไปถึง อนาคต อาจจะมีการมีบ้านหารครึ่ง ช่วยเหลือบ้านการซื้อของผ่อนด้วยกัน ซื้อรถด้วยกันผ่อนด้วยกัน หรือว่าอาจจะลงทุนทำธุรกิจแต่สุดท้ายมีมือที่3เข้ามาหรือเปล่าคะ แต่อันนี้ก็เป็นภาพรวมราศีที่เป็นตัวตนของเขา ทีนี้เราไปเจาะกันดีกว่า ถ้าคนดูพลังงานของแรนดอมนี้ตรงราศีอย่างใดอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นพลังงานของคุณฟังเลยค่ะ แต่ถ้าตรงแค่นักษัตรได้ไหมได้ แต่ถ้าคนคนนั้นคนเดียว แฟนของคุณในอดีตนั่นแหละ ตรงทั้งราศี ตรงทั้งนักษัตร แล้วบทขยี้ไปด้วยตัวเลขที่อาจารย์จะเสริมให้อีก ชี้ชัดแบบนี้ นั่นคือพลังงานแรนดอมคลิปนี้อาจจะเป็นของคุณเหมือนกันดูดวงส่วนตัวนะคะ อ่ะอย่างที่บอกราศีบอกไปแล้วนักษัตรบอกไปแล้วนะ ตัวเลขที่เข้ามามีตัวเลข 4 กับเลข 5 อาจจะเป็นพลังงานที่เกี่ยวคำว่าเมษายน อาจจะมีพลังงานที่เกี่ยวกับพฤษภาคม เกี่ยวกับพุธเกี่ยวกับพฤหัสนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวนะคะ มีความเกี่ยวพันกับกันยายนด้วยนะ แล้วก็อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขา หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเลิกกัน การเจอกัน การพบรักจำนวนเดือนการคบหาจำนวนเดือนการแยกย้ายจำนวนปีการแยกย้ายจากกัน เลิกกันเดือนไหนเลิกกันวันไหนอะไรก็ได้ รวมถึงตัวเลขนี้อาจจะชี้ชัดเป็นเรื่องของคุณระหว่างคุณกับเขา หรือว่าเป็นเรื่องราวของเขาวันเดือนปีเกิดเลขที่บ้าน4ตัวหลังรถนะคะเลข1 1เขาเรียกว่าเลข4กับเลข5อาจจะประกบติดกันกลายเป็น4ตัวหลังทะเบียนรถ หรือว่าจะเป็นเลขที่บ้านเลขที่คอนโดนะอะไรประมาณนี้นะ เรามาดูบรรทัดที่2ค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณอยากรู้ตรงกับหัวข้อแรนดอมนะ คิดถึงคนรักเก่าจัง คนรักเก่าคิดถึงเราแบบไหนกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ พลังงานนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณที่เกิดขึ้นในอดีต หรือกำลังเกิดขึ้น หรือกำลังคิดถึงเรื่องราวเหล่านี้ในปัจจุบันนี้ หรืออาจจะแอบคิดถึงอยากรู้ในอนาคตก็ได้นะคะ และพลังงานนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเข้ามาฟังเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียวก็ได้ ฟังก่อนนอน ฟังยามว่าง ฟังยามขับรถยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราไปสู่ใบแรกกันเลยดีกว่า ถ้าบังเอิญหรือโชคชะตาพาคุณมา ลองฟังดูมันอาจจะได้มุมมองอะไรนะ ในตำแหน่งแรก Temperance คำว่าคิดถึงปรากฏแล้วค่ะ ตำแหน่งแรกคือเขา ยังมีเยื่อใยกับคุณเนาะ มีสายใยบางๆ มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอะคบกันมาจนเหมือนรู้ไส้รู้พุง รู้นิสัยใจคอ มองตาก็รู้ใจ มองตาก็รู้อีกฝ่ายต้องการสื่อสารอะไร แทบไม่ต้องสื่อสารด้วยคำพูด ในช่วงเวลาที่คุณคบหากัน แต่พออย่างหลังจากคุณเลิกลากันไป แล้วคุณถามว่า คนรักเก่าคิดถึงคุณยังไง ตอนนี้ต้องใช้คำว่าคิดถึง มีเกณฑ์คิดถึงกันในบรรดาทั้งหมด4ธาตุที่ดูมาเนี่ย แล้วพอมาถึงพลังงานของธาตุดินอันเนี้ยที่กำลังดูกันอยู่เนี่ยนะ ของคุณเนี่ยนะ บอกได้เลยว่ามันเหมือนเขาอยากย้อนคืน คนอื่นไม่ได้อยากย้อนคืน แต่ของคุณมีเกณฑ์อยากย้อนคืน อยากถ้าไม่ย้อนคืนด้วยคำว่ารักกลับมาเริ่มต้นใหม่ก็คือเหมือนเราอยากจะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ มันเหมือนกับว่าพวกคุณก็แน่นแฟ้นกันพอสมควร ไปดูพลังงานที่2นะเขาอยากจะ หวนคืนหรือว่ามาพูดคุยกันกับคุณ กับเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะกับช่วงเวลาที่มันมีค่าที่เราเคยอยู่ด้วยกัน ทำไมเนาะทำไมเขาต้องหวนคืนแต่ไพ่พลังงานราศีมันเหมือนจบกันไม่ดีเลยอะเดี๋ยวขอดูอีกใบที่3โอเค คือ พอณเวลาเนี้ยเขารู้ซึ้งบางอย่างว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าที่สุดแล้วคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุด ในช่วงเวลานั้น คุณเหมือนเป็นดวงสนับสนุนให้เขาพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง เหมือนเราคู่กันแล้วเกื้อกูลกันทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น จากที่เรากัดก้อนเกลือกินก็คือค่อยๆมีบ้านมีรถมีอะไรอย่างเงี้ยมีธุรกิจจากเล็กๆไปสู่ใหญ่โตคือเขามองว่าคุณคือคนที่เป็นดวงสนับสนุนดวงเกื้อกูลและอุปถัมภ์ แล้วก็ความเก่งหรือความใจดีของคุณใดๆก็ตามเนี่ยมันส่งผลว่ามันไม่มีใครเทียบเท่าคุณนั่นแหละมันไม่มีใครเทียบเท่าคุณเลยแล้วเขาก็รู้ซึ้งเขาเลยอยากจะมากลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเขาอยากจะมา ทำความฝันบางอย่างหรือว่าคำสัญญาบางอย่างที่เคยสัญญาเอาไว้กับคุณเนี่ยในตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้เนี่ยเขาอยากจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งให้มันเกิดขึ้นนะคะ เขารู้นะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจบลงไปอย่างไม่โสภาละอย่างไม่ดีแล้วแต่เขาก็ปรารถนาที่จะกลับมาเป็นที่พึ่งให้คุณได้เหมือนกับแบบว่าถ้าคุณมีอะไรก็พึ่งเขาได้หรือว่าบางครั้งเขาอาจจะมาการกลับมาของเขาคนนี้อาจจะมาขอพึ่งคุณก็ได้เพราะดวงคุณเป็นดวงแบบ เป็นดวงค้ำคูณเป็นดวงที่ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็อยากจะกลับมาพึ่งพิงคุณก็ได้นะก็ไม่รู้ว่าใครจะพึ่งใครนะรอบนี้นะแต่ว่าเขารู้ว่าสถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าพวกคุณจบกันไปแล้วก็จริงแต่มันมีสายใยบางๆไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นความฝันที่เคยอยากจะทำธุรกิจร่วมกันหรือเปล่านะคะซึ่งตอนนี้เขามองว่าไม่มีใครเหมาะเท่าคุณก็เลยอยากจะกลับมาคุยกับคุณหรือเปล่าหรือเราอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะหรืออาจจะมีอะไรที่มีเป็นพันธะผูกพันที่อาจจะต้องกลับมาพูดคุยเรื่องของความรับผิดชอบนะ เขาเสียใจกับการที่ เขามีคนอื่นมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนเขาอยากกลับมาแต่กลับมาเพื่อ พึ่งพิงคุณหรือมาเพื่อให้คุณพึ่งพิงเขาก็ได้เพียงแต่ว่าเราอาจจะใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้เพราะมันไม่ราบรื่นแล้วเพราะเหมือนกับว่าเขามีพลังงานคนของเขาประกบติดอยู่ด้วย นะนั่นหมายความว่าเขา เริ่มไม่มีความสุขในรักของเขาในเวลานี้ พอเขาไม่มีความสุขในรักของเขาเขาเลยนึกถึงคุณขึ้นมาคุณจึงกลายเป็นคนดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ขึ้นมาแล้วตายแล้วเหมือนจะไปไม่รอดนะ สุดท้ายจะกลับมาตายรังหรือเปล่าเนี่ย นะคะไปต่อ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  ไพ่บอกว่ายังไงโอ้เขามีปัญหากับความรักของเขาเจ้าค่ะ เขามีปัญหาเขามีเรื่องราวที่ไม่โอเคเกิดขึ้น ในคู่ของเขาแหละซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเราเนาะมันไม่เกี่ยวกับเรา เขาก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่น่าเลยกลับมาคุยกับคุณดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะนั่นไง เขาอยากกลับมาเพื่อพูดคุยกับคุณนะคะแล้วเขารู้สึกว่าตอนนี้เขาไม่มีความสุขกับในรักของเขาที่มีอยู่เลยเนี่ยตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลยกับคนใหม่ที่เขาเลิกจากคุณไปแล้วไปหาคนใหม่อะตอนนี้ความรักเขามีปัญหาแบบมองไม่เห็นอนาคตเลยเขาก็เลยมองว่าถ้าอย่างเงี้ยน่าจะจบแล้วแหละต่อไปก็คงต้องเลิกกันแต่ พอจะเลิกกันคนที่เขาคิดถึงดันเป็นคุณเนี่ยสิตามตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้เนี่ยมันเป็นคุณเกิดขึ้นแต่เขาก็รู้ว่ามันอาจจะยากเอ๊ะรอดูซิเขาจะคิดยังไงต่อ เขาจะลองทักทายคุณหรือว่าลองเข้ามาพูดคุยกับคุณแม้ว่าอาจจะเจอการปฏิเสธแต่เขาก็อยากจะลองเสี่ยงดูนะเขาจะลดมุมมองลดอีโก้ลงนะคะเขาจะลองดูเขาจะลองดูทักทายคุณกลับมาพูดคุยกับคุณ เขาไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นยังไงเขาก็มอง50-50แหละแต่ก็ลองดูแต่ในจังหวะเดียวกันมันน่าสงสัยตรงที่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหากับรักของเขาในเวลาเนี้ย ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวกับเราเนาะแต่เขาก็ยังแบกรับเอาไว้อยู่นั่นหมายความว่าเขาก็ยังมีคนของเขาอยู่และเขาก็ใช้เวลานี้จะมาคุยกับคุณด้วยเนี่ยมันเป็นทะแยงมุมแบบเนี้ยกลับมาคุยกับคุณด้วยแต่เขารู้ว่ามันคงลำบากแหละเพราะว่ามันมีคนสองคนประกบอยู่แบบนี้เขายังคือเขาไม่มีความสุขแต่เขายังไม่ได้เลิกแต่เขาอยากจะกลับมาคุยกับเราเอาแล้ว ไพ่นี้เห็นแก่ตัวค่ะ ไพ่บอกว่าเขากำลังคิดเห็นแก่ตัว ดูตามตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้แล้วก็ถึงเนาะเขากำลังเห็นแก่ตัวเขากำลังจับปลาสองมือ และเขากำลังมองว่าคนไหนมีความสุขถ้าคุณตอบ yes เขาก็อาจจะเทใจไปที่คุณแต่ถ้าคุณไม่แคร์เขาเขาก็คงต้องทนฝืนอยู่กับความรักในปัจจุบันที่เขาอ่ะกำลังมีปัญหาไม่มีความสุขในเวลาเนี้ยไพ่จบสรุปว่าเขาจากจับปลาสองมือเพราะว่าเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวมากๆในตำแหน่งเนี้ยเห็นแก่ตัว เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ ไปต่อค่ะอาจารย์วาสนาพาคุณล่องไปสู่ เรื่องราวของคำว่าคิดถึงของเขาถ้าดูจากการสรุปอย่างเงี้ยนะก็คงต้องบอกว่าคำว่าคิดถึงของเขามันแฝงเลสไหนแฝงความเห็นแก่ตัวอยากจะ temperance อยากจะย้อนกลับมาหาคุณในขณะที่ตัวเองมีปัญหากับความรักในปัจจุบันแต่ก็ไม่ได้ตัดนะยังคงแบบว่าอยากจะคุยแล้วก็คัดสรรคนที่ดีที่สุดแหมไม่ยอมเลยนะอิตานี่หรือยายคนนี้ฮะ อ่ะเราไปดูพลังงานต่อไปนะคะว่า คุณพอคุณฟังแบบนี้คุณรู้สึกยังไงนะคะเราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในอารมณ์และความรู้สึกของคุณด้วยไพ่ชุดใหม่นะคะ Devil คุณรู้ทันค่ะคุณไม่ใช่โอ้ยฉันไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกนะและฉันก็ไม่ใช่คนโง่นะคุณรู้ทันกับปฏิกิริยาที่เขาส่งมาหมาเห็นตีนงูงูเห็นนมไก่คุณรู้ ว่าเขาจะมาไม้ไหนนะคะเพราะว่าตอนที่เขาไปจากคุณน่ะคุณพูดทุกสิ่งทุกอย่างเหนี่ยวรั้งเขาถึงสัญญาต่างๆนานาเขาก็ยังไป ในตำแหน่งนี้แต่พอวันหนึ่งเขาจะกลับมาเขาก็ยังคาตำแหน่งนี้ไว้คือจับปลาสองมือเอาไว้อยู่ คุณรู้แล้วเพราะว่า มันมุกเดิมคุณฉลาดนะ แล้วยังไงต่อคะ justice ค่ะคุณบอกว่ามาครั้งนี้ก็โดนด่าแหละค่ะ ก็ไม่ยอมละค่ะนะคะนั่นหมายความว่าพลังงานของคุณนะเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้นการกลับมาของเขาถึงแม้คุณจะเปิดโอกาสให้เขาสื่อสารหรือพูดคุยกับคุณแต่ก็มันไม่ใช่เพราะกิเลสตัณหาราคะนะแต่มันเพราะคุณอยากรู้ว่าเขาอยากจะพูดอะไรสุดท้ายคุณก็เป็นคนตัดสินใจผิดชอบชั่วดีอยู่ดีนะคะด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์ใช้เหตุและผลนะคะแต่แค่อยากรู้ว่าติดต่อมาทำไมความอยากรู้ของมนุษย์น่ะเนาะ ไพ่ใบต่อมาคุณรู้อยู่แล้วว่าสามดาบปักหัวใจไพ่รักสามเศร้าหรือการคบซ้อนนะคะเห็นไหมมันเกิดขึ้นตำแหน่งเนี่ยคุณรู้ทันหมดเลยนะ เพียงแต่ว่าคุณจะยอมปิดตาข้างเดียวยอมคุยเลยยอมให้เขายอมให้คนโง่เล่าเรื่องในสิ่งที่เรารู้ทันก็เราอยากรู้ว่าเขา จะโง่เล่าเรื่องไปแบบไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นอารมณ์นี้มากกว่า Magician นะคะคุณรู้ดีทุกอย่างนะคะในการสื่อสารในการพูดคุยในการที่เขามาไม้นี้นะคะและพลังงานของคุณเนี่ยรอบนี้เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะและรู้ว่า เขาเคยทำสิ่งนี้ มันก็อาจจะเป็นนิสัยที่เขาอาจจะทำต่อไปก็ได้เพราะตอนที่เขาเลิกกับคุณคุณก็ยังมองว่าสักวันหนึ่งเขาก็คงจะต้องเลิกกับทางนู้นเพราะไอ้ปัญหาเดียวกันนี่แหละคุณก็มองว่ามันก็ต้องเป็นกรรมแหละต้องชดใช้กรรมไปและตอนนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดมันไม่ผิดเพี้ยนเลย มันเพียงแค่รอเวลาให้มันเกิดแล้วตอนนี้มันก็เกิดจากที่คุณจินตนาการเอาไว้ไม่ผิดเพี้ยน คุณรู้สึกมีต้องพูดตรงๆเนาะคุณก็แบบสม ดีสมแต่คุณชมเขานะดีสม เป็นอารมณ์ของความรู้สึกแบบคุณก็ชดใช้ไปแล้วกันฉันก็มีความสุขของฉันในเวลานี้แล้วคุณจะกลับไปหาเขาไหมคุณมองว่า judgment โชคชะตามันสิ้นสุดละ มันถึงเวลาปลดปล่อยมันจบกันไปแล้วมันขาดกันไปแล้วสิ่งที่คุณอยากรู้ว่าเขาคิดถึงคุณไหมเพราะคุณอยากรู้เขาคิดถึงคุณแบบไหนแต่พอรู้ว่าการคิดถึงของเขาอยากจะกลับมาทั้งๆที่เขาก็มีพันธะผูกพันอย่างเงี้ยคุณมองว่ามัน justice มากเลยคุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่สมเหตุสมผลและก็ไม่ถูกต้องทั้งความรู้สึกทั้งความคิดมันไม่ถูกต้องเลยนะคะแล้วคุณบอกถ้ามาด้วยเวเนี้ย ต่างคนต่างไปจบสิ้นสุดนะคะเป็นไปไม่ได้ถามว่าในมุมลึกๆคุณยังรักเขาไหมมันจะมีความรู้สึกคิดถึงเขาอยู่มันก็รักแหละมันถึงได้อยากเข้ามาดูหัวข้อนี้แหละมันก็รักแหละ คุณเหมือนเขาเลยค่ะแต่จะให้มาอยู่ในภาวะจับปลาสองมือหรือว่าเลี้ยงคุณไปเรื่อยๆหรือว่ามาอยากพูดคุยมาให้ความหวังอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณใจดีฟังได้แต่คุณไม่ได้ใจดีคิดตามคุณใจดีที่จะฟังสิ่งที่เขาพูดแต่คุณไม่ได้ใจดีที่จะต้องเป็นไปอย่างที่เขาต้องการ เข้าใจความหมายไหม ไปต่อซิใบนี้คืออะไรอ้าว Six of Cups คุณให้อภัยได้นะ คุณให้อภัยได้เพราะคุณเป็นคนที่มันคืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันผ่านกันไปเนาะพอมันผ่านกันไปสักพักอารมณ์มันนิ่งขึ้นแล้ววัยวุฒิอายุเรามันก็มากขึ้นมันทำให้ความโกรธเกรี้ยวมันทำให้ความเกลียดชังมันก็ลดทอนไปตามเวลาเนาะแต่ถามว่า คุณให้อภัยเขาได้ไหมมันก็แล้วแต่เรื่องแต่ถ้าเขามาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ แล้วเขาไม่ได้มีใครเลย เขามาจริงๆจังๆมันก็มีเกณฑ์เกิดที่จะคบหากันได้เพราะคุณมี justice เกิดขึ้นแล้วคุณยังมี devil ด้วยแต่ถ้าเขามาด้วยพื้นฐานของเขาก็มีคนของเขาแต่อยากจะมาคุยกับเราเพื่อ เขาเรียกว่าหาคนที่ดีที่สุดอะเหมือนคบซ้อนให้เราเป็นซ้อนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้ปรารถนาตรงนั้นคุณไม่ได้ต้องการตรงนั้นก็อาจจะสิ้นสุดกับเขาไปแสดงว่าคุณอยากจะดูเกณฑ์ของเขามากกว่าว่าเขามาด้วยอารมณ์และความรู้สึกไหนแต่มองว่าน่าจะเป็นเรื่องราวของ กามารมณ์นะเขาไม่ค่อยปลด เขายังคงติดลดกามารมณ์แล้วก็มีความผิดเพี้ยนในความคิดของเขาอยู่เนาะอันนี้อย่าว่าอาจารย์นะคุณก็รักของคุณเนี่ยเข้าใจแต่ว่าพลังงานของไพ่คือไม่คนไม่ชอบอ่านไพ่เอาใจลูกดวงนะเป็นคนอ่านไพ่ตามใจไพ่ที่เปิด พลังงานรับมาแบบไหนก็ส่งศาสตร์ใส่คุณไปแบบนั้นนะคะจึงไม่ค่อยเอาใจใครเท่าไหร่บางทีไม่เคยจบ happy ending เลยด้วยซ้ำไปในบางคลิปเนาะแต่ก็อยากจะบอกว่ามันมีความแอบแฝงมันมีความไม่รู้จักพอในคนรักเก่าของคุณแล้วมันก็เลยส่งผลให้เนี่ยตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นทั้งในตำแหน่งของคุณ ในตำแหน่งของเขาในตำแหน่งของคุณด้วยแล้วมันก็ชัดเจนในความคิดของเขาซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้คุณจะให้อภัยก็ได้เนาะมันอาจจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นก็ได้ที่คุณเข้ามาฟังเป็นบางมุมเพื่อที่จะเป็นเกาะและจะได้ไปถามซักกับเขาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเขาเลิกคบกันจริงหรือเปล่าถ้าคุณอยากจะคบกับเขาอะเนาะ นี่คือภาพรวมค่ะใครรู้สึกว่าโอ้โหอาจารย์พูดแบบนี้กินใจตรงใจ แล้วอยากจะสนับสนุนอาจารย์ อยากจะร่วมกันทำบุญนะคะ ทุนการศึกษาเด็กนะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นรูปหัวใจตัว S นะคะ ที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นให้ผู้ผลิตผลงานนะคะ แล้วได้เป็นกำลังใจเป็นแรงขับเคลื่อนและพัฒนาช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณแล้วเลื่อนระดับการขอบคุณด้วยสินน้ำใจของคุณได้เลย หรือใครอยากจะแชร์คลิปนี้นะคะ เปิดดวงสร้างปาฏิหาริย์แชร์คลิปเพื่อเป็นวิทยาทาน แชร์คลิปเป็นผู้ให้หรือว่าแชร์คลิปเพื่อเป็นค่าครูที่ได้มาเยี่ยมชมคลิปของพลังงานอาจารย์ก็แชร์ได้นะ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยค่ะ ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขในแบบฉบับของเรานะคะ และต้องมีความเป็นเอกเทศในตัวเอง และต้องมีความเชื่อมั่นและก็รักตัวเองมากๆ คุณจะมีความสุขมากๆนะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ